เอวา ปันน้ำใจทำเซอร์ไพรส์เหล่าไรเดอร์ ดีใจจนสุดซึ้ง พร้อมกล่าวเป็นเสียงเดียวกัน ยามที่ทุกข์แบบนี้ เรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้นในชีวิตบ้าง ยิ่งเป็นผู้ให้ยิ่งสุขใจ และยิ่งมีความสุขมากขึ้น เมื่อได้เห็นรอยยิ้มจากผู้ได้รับ ด้วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ ทำให้เอวา ปวรวัฒน์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่พร้อมยืนเคียงข้าง เพื่อก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมกับทุกคน และให้ความช่วยเหลือสังคมเต็มที่ ในทุกทางไม่ว่าจะเป็นการมอบยารักษาโรค พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้กับทางโรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆ พร้อมยังได้ส่งกล่องกำลังใจไปทั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเอวายังได้ผุดไอเดียการแบ่งปันด้วยการทำเซอร์ไพรส์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหล่าไรเดอร์ ผ่านเอวาโวกไอ เอวาปันสุข เซอร์ไพรส์พี่ๆไรเดอร์ส่งอาหารทางช่อง YouTube ด้วยการสั่งอาหารจากร้านต่างๆ ผ่านทางไรเดอร์ให้มาส่งที่บ้าน แต่งานนี้เอวากลับสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคน ด้วยการมอบอาหารที่สั่งมาให้พวกเขาได้กลับไปทานพร้อมกับครอบครัวแทน แถมยังมอบเงินให้จำนวนหนึ่งเพื่อให้เป็นกำลังใจอีกด้วย งานนี้ทำเอาเหล่าไรเดอร์ที่มาส่งของให้กับเอวา ต่างพากันดีใจและซึ้งในน้ำใจการเป็นผู้ให้ของเอวาเป็นที่สุด และต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอบคุณจากใจจริงๆสำหรับน้ำใจของเอวาที่ได้มอบให้กับพวกเขาในยามที่ทุกข์แบบนี้ เรื่องดีๆก็เกิดขึ้นในชีวิตบ้าง